เราเดินทางมาอย่างเงี้ยฮะ เรามีวิธีประหยัดพลังงานในการเดินทางไงบ้าง
มีช่วงจังหวะที่เราก็ดับแอร์ใช่ป่ะแล้วก็เปิดกระจกแทน
นี่มาดูวงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
บ้างค่ะ
เออ
พี่ป้างตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุดใจเหลือเกิน Speak out
ก็เดินทางร่วมกันหลาย ๆ คนครับผม ตอนนี้ก็ประหยัดอยู่ครับ
ครับ
มาด้วยกันสี่คนครับอ่าจริง ๆ ชอบพี่ป้างครับกับมักกิเทียครับขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ
ทาง PTT Blue Card ให้บริการที่ดีมาก จัดคาราวานครั้งแรกถือว่าประทับใจมาก ๆ ครับผม
มีวิธีประหยัดพลังงานในการเดินทางไงบ้าง
เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ไม่ไม่เหยียบแบบกระชากรุนแรงเกิน Speak out
สนุกสนานมากแล้วก็รู้สึก exclusive เป็นอย่างยิ่งเลยคือประทับใจตั้งแต่เริ่มงานอาหารการกินอุดมสมบูรณ์แล้วก็การเดินทางสะดวกสบาย
ก็พี่ๆดูแลดีมากเลยค่ะ สนุกค่ะ
ขับรถด้วยความเร็วคงที่ไม่เร่งเร็วๆ ไม่เบรกแรง
ๆเรา
ก็ใกล้ถึงปลายทางก็ปิดแอร์ก่อนค่ะ
อยากดูใครเป็นพิเศษไหมคอนเสิร์ต
มาดูพี่ดาค่ะ
อะไรเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรดีเออ ก็ได้
หนึ่งท่อนครับหนึ่งท่อน
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
Speak out
ค่ะรู้สึกเป็นคนพิเศษอะไรเงี้ย
พิเศษยังไง
มีรถนำเออไม่ติดไฟแดงเลย อาหารอร่อยจัดเต็ม
วิธีประหยัดพลังงานด้วยครับ ไม่แต่เบรกบ่อย
ปล่อยไหล
ปล่อยไหล
วันนี้มาดูใครเป็นพิเศษไหมครับ
อาเกสโนวาอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้เธอ อะไรสักอย่าง
Speak out
ก็มากันหลาย ๆ คนค่ะ มารถคันเดียวก็อัดกันมาประมาณ สิบ คน
สิบคนไม่ขึ้นรถเมล์มาเหรอครับ
ไม่ดีกว่าค่ะ อย่างเงี้ยเบียดเบียดอบอุ่นดี
มางานนี้ Season of Love Song มีศิลปินคนไหนอยากดูเป็นพิเศษป่ะ
พี่เล็กคริสซี่คาเฟ่
ขอหนึ่งท่อน
ไม่เอา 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 ได้โปรดบอกฉันมาเสียเธอไม่เอา Speak out
Carpool ค่ะ นั่งกันมาด้วยกันหลาย ๆ คนค่ะ
เป็นสิบเคยนั่งมาแล้ว
เติมน้ำมันปตท E ยี่สิบค่ะ
ขับไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ควบคุมความเร็วค่ะ เกิน เก้าสิบ เหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเหวี่ยงปุ๊บเท่าไหร่
ต่อยี่
ออกจากกรุงเทพนะครับ ผมบังคับพวงมาลัยอย่างเดียวเลย
คนนี้เข็น คนนี้เข็น
ผู้หญิงเข็นเลยเนี่ย
ใช่ ผมไม่ตดครับไม่ตด
เพราะว่า
เพราะว่าก๊าซมีเทนที่ออกมาจากกลิ่นตดเนี่ยทำให้โลกร้อนฮะ
มาดูพี่ป้างครับภูมิแพ้กรุงเทพ แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพแล้วจะว่าไง เขาเหล่านั้นจิตใจสู่น้องไม่ได้ พี่แต่ผมแต่ผมมาดูพิเศษกว่าพิเศษนะ
ใครครับ
ดูแลแฟนครับ
เรามีวิธีประหยัดพลังงานในการเดินทางยังไงบ้าง
ปั่นจักรยานมาค่ะ
ปั่นจักรยานมาเหมือนกันนะปั่นจากกรุงเทพมานี่น่องปูดหรือเปล่า
นี่ก็นั่งปูดอยู่นะ
จริงๆ มาดูเกซี่คาเฟ่ค่ะ ไม่ทัน มาไม่ทัน
ให้ลมมันเปลี่ยนทิศให้ชีวิต
ก็เอาของมาแต่พอใช้เราจะได้ไม่หนัก แต่ระเบียบของก่อนทางเดียวกันไปด้วยกันสิ จะได้ประหยัดด้วย
ค่ะสำรวจเส้นทางก่อนเดินทางจะได้ไม่หลงทาง
อยากดูใครเป็นพิเศษไหม
Tattoo Colour แต่ทำไมทำไมจบละ
พี่ดาเอ็นโดฟินค่ะ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ โลกสวย บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ
ใครครับ
ไม่บอก